ท่านผู้ชมคะวันพรุ่งนี้ 16 มกราคมเป็นวันครูต้องสวัสดีค่ะคุณครูนะคะสวัสดีค่ะคุณครูทุกท่านด้วยนะคะ
อืม สวัสดีค่ะ เนื่องในวันที่ 16 มกราคม 2569 ก็คือในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ
เป็นวันครูนะคะ ก็ได้มีคำขวัญจากนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีค่ะ ซึ่งได้มอบเอาไว้ว่า คนไทยทุกคนเป็นศิษย์มีครู
เราสองคนก็เป็นศิษย์มีครูด้วยนะคะและในวันนี้ค่ะเรามีบทกลอนเนื่องในวันครูนะคะโดยท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติค่ะมานำเสนอนะคะให้กับคุณครูทุกท่านด้วยแล้วก็ที่สำคัญค่ะเมื่อช่วงที่ผ่านมาทางครุสภาเนี่ยเขาได้มีการจัดประกวดสปอตโทรทัศน์วันครูประจำปี
ใช่นะคะ
2569 ด้วยนะคะในหัวข้อพระผู้ทรงเป็นแม่และครูของแผ่นดินค่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราได้รวมผลงานคุณภาพที่ชนะการประกวด่นะจำนวน
ใช
6 รางวัลด้วยกันค่ะก็เริ่มตั้งแต่รางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับ 1 รองชนะเลิศอันดับ
อืม
2 และรางวัลชมเชยอีก 3 รางวัลมาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ
ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดิน รังสรรค์ศิลปาชีพ ประทีปวิถี ภูมิปัญญาความงามและความดี ภูมิพิทักษ์ศักดิ์ศรีความเป็นไทย สืบสำนึกศึกษามิ่งมาตุคาม สืบยุคยามความสุขสู่ยุคสมัย พระคุณแม่ พระคุณครู อยู่โยงใหญ่ ถวายใจน้อมสักการณวันครู
หากชีวิตเปรียบดังผืนผ้าไหมที่วิจิตรบรรจง ย่อมต้องเริ่มจากความรักอันละเมียดละไมของแม่ ผู้เฝ้าทนุถนอมตัวหม่อน ด้วยลมหายใจ อดทนรอคอย เพื่อกลั่นกรองให้ได้เส้นไหม ที่บริสุทธิ์ขาวสะอาด ก่อนจะส่งผ่านสู่มือของครู ช่างทอผู้เปี่ยมด้วยศรัทธา มาสอดประสาน ขัดเกลาด้วยระเบียบ ถักทอด้วยปัญญา จนปรากฏเป็นลวดลายที่งดงาม และทรงคุณค่าแก่แผ่นดิน พระผู้มิใช่เพียงทรงอนุรักษ์ผ้าไหม แต่ทรงเป็นแม่ผู้มอบชีวิตใหม่ และครูผู้มอบวิชาชีพ ทรงถักทอรากฐานชีวิตคนไทยให้ยืนหยัดได้อย่างสง่างาม พระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดิน
ทำไม ต้องเป็นโขนภายใต้ศิราภรณ์ พัตราภรณ์ ไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยงาม แต่โขนกำลังสร้างคนให้มีระเบียบวินัย มีความอดทน และขัดเกลาจิตใจให้กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ หน้าที่ของผมไม่ใช่แค่สอนรำ แต่คือการส่งต่อคำสอนของแม่ เพื่อรักษาวัฒนธรรมไทย รักษาลมหายใจที่แม่รัก และสร้างศิษย์ให้เป็นคนดี ผมจะสืบสานตามพระราชปณิธานของแม่ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดิน
ทุกเช้าเมื่อแสงแดดแรกของวันลอดผ่านหน้าต่างของห้องเรียน นั่นไม่ใช่เพียงสัญญาณเริ่มคาบเรียน แต่คือสัญญาณของการให้และการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ครูเปรียบเสมือนผู้ก้มลงจุดเทียนเล่มนั้น ด้วยสองมือที่อบอุ่น มอบโอกาสให้ศิษย์ทุกคนได้เรียนรู้อย่างเท่าเทียม ด้วยความเข้าใจ และหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา ห้องเรียนจึงไม่ใช่เพียงสถานที่ถ่ายทอดความรู้ แต่คือพื้นที่แห่งความหวังที่โอบอุ้มความฝันของนักเรียนทุกคน แสงนี้เริ่มต้นจากแสงแห่งพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ครูผู้สร้างโอกาสทางการศึกษา และทรงเป็นครูผู้ประคองมรดกทางวัฒนธรรมไทย พระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดิน
การเป็นครูไม่ใช่เป็นเพียงผู้ถ่ายทอดความรู้ แต่จะต้องเป็นผู้นำทางปัญญาและชีวิตของนักเรียน ครูต้องสร้างแรงบันดาลใจและความหมายของการเรียนรู้ ที่สามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบของนักเรียนคนหนึ่งได้ เพราะโอกาสในวันนั้นจึงทำให้ฉันมีในวันนี้ น้อมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดิน ในการสร้างแรงบันดาลใจ ให้นักเรียนกล้าคิดกล้าทำ ด้วยจิตวิญญาณและหัวใจของความเป็นครู
ครูบางคนไม่ได้เริ่มสอนจากหนังสือ แต่เริ่มจากหัวใจ หัวใจของคนที่มองเด็กทุกคนด้วยความเข้าใจ และดูแลอย่างเท่าเทียม ในห้องเรียนเล็กๆ ครูไม่ใช่เพียงผู้สอน แต่คือแม่อีกคนของเด็ก เพราะหัวใจของครูได้เรียนรู้จากแบบอย่างอันยิ่งใหญ่ จากพระผู้ทรงเป็นแม่และครูของแผ่นดิน
แม่ ในวันที่ฉันเป็นเด็ก ฉันเติบโตมากับภาพพระเมตตาของพระองค์ ที่ทรงอุทิศพระราชหฤทัยและพระวรกายโอบอุ้มประชาชนทุกคนดังลูก แม่ ในวันที่ฉันเป็นครู แม้ว่าเด็กรุ่นหลังเหล่านี้ จะไม่ได้เติบโตมาพร้อมกับภาพจำเหล่านั้นของพระองค์ หน้าที่ของฉันจะทำให้เขาได้เรียนรู้และเติบโต จากคำสอนและสิ่งที่พระองค์ได้สร้างไว้ ฉันจะคอยช่วยเด็กน้อยด้อยโอกาส เสียสละด้วยบทบาทตามประสงค์ ด้วยแนวทางพระราชดำรัสของพระองค์ พระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดิน ฉันจะทำหน้าที่ครูเพื่อเด็กไทยที่อาจจะยังไม่มีใครมองเห็น เพราะความเป็นครูของพระองค์ยังคงทำงานอยู่ผ่านครูไทยในวันนี้ สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา
นอกจากนี้นะคะในเพจ Facebook ของ OBEC Channel ค่ะ ได้มีการเปิดโพสต์ให้ทุกท่านนะคะ
ค่ะ
มาร่วมสร้างโมเมนต์ดีๆนะคะโดยการเขียนคำอวยพรถึงครูในดวงใจ
อือฮึ
1 ประโยคของคุณคือของขวัญล้ำค่าสุดสำหรับครูค่ะ ไปคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะทุกคนค่ะจะบอกเลยว่า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะว่า
คอมเมนต์กันเยอะมากนะคะ ประมาณ100กว่าคอมเมนต์แล้วหนูเห็นพี่พึ่งด้วย
เพิ่งจะเปิดเมื่อเช้าเมื่อวานเพิ่งจะเปิดเมื่อประมาณสักวันพุธมั้งหรือเพ่ราะฉะนั้นค่ะอันนี้คิดมาจริงๆอะ
ใช
moment เรามีเยอะ
ใช
หลายประโย่ คไม่ใช่แค่ประโยคเดียวที่ท่านครูเรียกว่าอยากเขียนเป็นบทความซะด้วยซ้ำ
ได้เลยนะคะ
นะคะยังไงก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะๆแล้วกันนะคะ
ใช่